นี่ครับสวนเล็กๆของคุณตานี่ฟาโรนะครับ ไหลพร้อมไหลห้าไหลนะครับ เลมอนครับ อันนี้เลมอนเลมอน เลมอนต้นนี้ พร้อมลูกอีก สาม นะครับ colocasia ตัวนี้ ไว้ลาวานะครับ วันนี้ลงปลูกวันแรกเลยนะครับ Diamond Head ครับ Diamond Head Black Black Runner ครับ Runner มาอีสไลด์ครับ บอล บอลกระดาษก้านดำนะครับ มีลูกด้วย นะครับนี่ Coffee Cup นะครับ มีลูกเหมือนกัน ต้นกำลังใหญ่เลยนี่นะครับ มาดูฝั่งนี้อีก Black Coral ครับ แตกใบใหม่แล้ว เลมอนเหมือนกัน นะครับโอเคครับ ค่อยๆทำไปครับความสุข